สวัสดีค่ะน็อตอ๋อไม่ใช่สวัสดีค่ะผม
เอาใหม่
ถ่ายซ่อมถ่ายซ่อม
เอาใหม่
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิสวัสดีค่ะผมน็อตนาโนเบเกอร์นะครับ
ถ่ายซ่อม
ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Home Sweet Home Survive Open Beta 2.0 กันอีกแล้ว
ทำไมพอเปลี่ยนเสียงโทนเสียงมันดูสดใสแล้วมันเขินแปลกๆนั่นแหละครับทุกคนสวัสดีครับเรามาอยู่กันใน Home Sweet Home Survive Open Beta 2.0 กันอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กันกับผมนะครับน็อตแล้วก็มีแอดเลกินะครับเข้ามาร่วมทัพนะครับมีแอดพีแล้วก็น้องแต้มนะครับวันนี้แอดเบียร์กับแอดตั้มไม่ว่างนะครับอยากบอกให้รู้นะครับว่าแอดเลกิเนี่ยมือใหม่ถอดด้ามนะครับตอนนี้กำลังฝึกฝนแล้วก็กำลัง train อยู่ใช่ไหมครับขอเสียงหน่อยสิ เอาเงียบอีก
อ้าวไม่ตัดเฉย
อ้าว
ฮิว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอเคเราเจอผีตัวอะไรเจอผีตัวอะไร
แอ
ยังไม่เจอพี่ผมติ๊กมั่วให้พี่ตื่นเต้น
เอาละ
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวเดิน
จบละ
ไปหาให้อย่าเดินไป
พี่เจอแท่นสวดแล้วอยู่ตรงนี้
แป๊บนึง
ลิกเกอร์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 
Licker อ้าวโอเคจะ Licker จะ
เปล่า
Licker ระวัง
ลิกกี้ลิกกี้แมลงสาบ
<laughs> แมลงสาบเพื่อนรักหาไปนะเขาวนๆอยู่แถวๆนี้ใครอยู่นอกวงนี้ทำงานตามสบายเลยเขาเล่นกับพี่อยู่ เอาไปโน่นละศาสตร์แมงศาสตร์แมง
ไล่เลยเล่นอยู่กับผมเนี่ย
คนที่ไม่ใส่เสื้อผ้านี่ใครอ่ะ
คนที่จะใส่เสื้อผ้าใครไม่มีพี่ผมใส่เสื้อผ้าอยู่ไม่ใช่ไม่ใส่
ที่ใส่แค่บ็อกเซอร์เดินโทงๆอ่ะ
อ๋อโอเคผมเองพี่
ทำไมต้องมาดูผมด้วย
พี่ช่วยไปด้วยพี่
ไม่ต้องช่วยครับ
ไม่โดนด้วยมันข่วนพี่ยับยับเลยมันข่วนพี่ยับยับเลย แต้มวิ่งแต้มวิ่ง
กล่องทองมันอยู่ไหนอีกอ่ะ
หาที่พี่หาไม่มีใครรู้พี่เหมือนวันพีซอะวันพีซก็ไม่มีใครรู้เอ้ยมีคนรู้นี่หว่า
มีโอ้ไปดูซีรีส์ไหนมาเนี่ย
มี
หลุดละหลุดละหลุดยังวะ
อย่าลืมนะฮะลิกกี้ไม่ใช่ลิกกี้ดิ
มันเป็น
อ่ะ
ลิก
ลิก
ลิกกี้ลิกกี้
ลิกเกอร์
เกอร์ริกกี
ลิกกี้
ลิกเกอร์มันสามารถย่อยของได้นะระวังด้วย
พยายามอย่าเอาพวกยาเยอะไปวางไว้กลางถนนเนอะ
มันมีตัวที่กินของได้ด้วยเหรอเนี่ย
อะไรแบบ
ใช่พี่จะไม่ไหวแล้วพี่จะไม่ไหวแล้วพี่จะไม่ไหวแล้วเฮ้ยอยู่ตรง
ตัวใหม่
เออรู้แล้ว
ไหนกันเนี่ยช่วยกันหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ย
เราวิ่งอยู่เนี่ยวิ่งตามอยู่เนี่ย
จะไม่ไหวแล้วเฮ้ย
อยู่ไหนอ่ะ
วิ่งตามกันอยู่
ไหนอ่ะ
พี่วิ่งหนีอ่ะ
ยังไม่รู้ตำแหน่งพี่เลยพี่
พี่อยู่เนี่ยพี่อยู่เนี่ยพี่อยู่เนี่ยอย่า
พี่อยู่ได้
body block อย่า body block อย่า
อ้าว
body block อย่า body block
<laughs> เออ
ขอบคุณขอบคุณสวยสวยสวย
เจ็บ
I'm gone I'm
แอบก็
พี่น็อตอยู่ไหนพี่น็อตอยู่ไหน
gone
<laughs>
พี่น็อตอยู่ไหนติ๊กหน่อยพี่น็อต
พี่อยู่นี่ใจเย็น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 
เฮ้ยทำอะไร
สวยสวยสวย
ทำอะไร
ไปตรงอื่นได้
ทำอะไร
สวยเต็มละเต็มละ
ไหมอ่ะ
เอ้ย
โดนไปหนึ่งแผลโดนไปหนึ่งแผล
บ็อกเซอร์ช่วยด้วยบ็อกเซอร์
อะไรอะไร
<laughs> เรียกบ็อกเซอร์เหรอเป็นฉายาแล้วเหรอ
ชื่อกูก็มีนะพี่
อยู่ไหนพี่อยู่ไหนอยู่ไหน
ว้าย
สวัสดีครับไปแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวช่วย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 วิ่งกลับหลังมาวิ่งกลับหลังมาวิ่งกลับหลังมา
เออ อยู่ไหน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 
ทางนี้ทางนี้ โอเคไปเลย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 วิ่งไปอีกวิ่งไปอีกเดี๋ยวเลยจิบวิ่งมาตรงนี้วิ่งย้อนกลับมาตรงนี้วิ่งย้อนกลับมาตรงนี้มองหา mark ม่วงมาที่ mark ม่วงมาที่
วิ่งอยู่
mark ม่วง ออก mark ม่วงออก mark ม่วง้
โอ ตายแล้วพี่มาร์คไม่ม่วงแล้วพี่เลือดเขาม่วงมาแล้ว
แอะ
เฮ้ย
บ็อกเซอร์สู้เขา
เอ้ยเอ้ยมาดิมาดิ
เดี๋ยวไปดึงให้เดี๋ยวไปดึงให้เดี๋ยวไปดึงให้
เฮ้ย
น้อง
เอาไม่
ไม่เป็นไรค่ะเมด
เมย์กำลังดึงพี่น้องเมย์กำลังดึง
น้องเมดน้องเมดน้องเมดกำลังดึงเราอยู่
ตรงนั้นมียาตรงนั้นมียา
อันยา
พี่น็อตใช้เลยพี่น็อต
อยู่ไหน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 มันรวมตัวรวมตัวคนเจ็บรวมตัวคนเจ็บรวมตัว
อ๋อโทษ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 ใจเย็น
มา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 ด้วยกันมาด้วยกันมาด้วยกัน
แป๊บ หนึ่งอ่ะอยู่นี่อยู่นี่อ่ะนี่นี่นี่อ่ะนี่อ่ะ
ไอชิบหาย กูเป็นคนนะไม่ใช่หมาจะวิ่งสี่ตีน
เอาไม่ทันละ
พี่มาพี่มาพี่มา
เฮ้ย เฮ้ย โอ้
นี่น้องเมดหิวหม
น้องเมดโอ้เมดอุ้ย
ู ผีหลอนแล้วผีหลอนแล้วตอนเนี้ยเฮ้ย
อ้าวไม่
ว้าย
เ
วิ่งวิ่งมาทางเดียวกันหมดใช่ไหม
มันหลอนแล้ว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 
ฮ้ยผมวิ่งไล่ผีอยู่ผมวิ่งไล่ผีอยู่
แย่มาก
มานี่ มานี่
ว้า
ให้ขออีกคนว่างๆมาช่วยสวดหน่อยได้ไวๆน่าเลยกี่สวดเลยสวดเลยสวดเลย
ไอ้ตัวเอง ได้
มันตีไม่โดนจริงๆ
เฮ้ยพี่ต้องช่วยครับจะได้เร็วเลย
โอเคได้ไม้แล้วเดี๋ยวผมไปช่วยสวด
สวดไปเลยสวดไปเลย
ผมไปช่วยสวดเล่นไปเล่นไปเล่นไป
สวดไปเลย เล่นอะไรมาไปแล้วพี่
เอ้ย
เอ้ยอะไร
เฮ้ย
เออโอ้โหจ้วงจ้วงจ้วงใหญ่เลย
เฮ้ยตายตายเลยเหรอตายเลยเหรอเลกิตายเลยเลกิตายเลยเฮ้ย
เฮ้ย
เจอกันพี่
เชียร์อย่างไวอย่างไวอย่างไว
มันจ้วงเร็วมากเลยอ่ะ
ไม้คู่ไอ้ บนหลังแมวพี่ก็ไม้ใช่ไหม
ถ้าเกิดที่มีแมวอีกตัวพี่เป็นโซโล่เนี่ยมีสามไม้
มัน อยู่ด้วยกันอ่ะ
สามดาบ
แย่มาก
เคล็ดวิชาสามดาบ
เอา99นะพี่น็อต
คืออะไรอ่ะ
เอาสุดเอาสุกเลยเอาไปใหม่แล้ว
แต่ไปสวดอันโน้นเลยมันเฝ้าอันนี้มันเฝ้าอันนี้แต่ไปสวดอันโน้น
มัน
มันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วแต่มันกลับไปแล้วระวังไว้ระวังไว้ระวังไว้พี่สวดอันนี้อยู่
มันวิ่งโซนพี่
ระวังตัวไว้ระวังตัวไว้
ไอ้เตะ
เขาเจ้าจะเล่นคุณอยู่นะ
ไม่ใช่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 
น้องเมด
ยาเมโล
น้องเมดเก่งมากน้องเมดเก่งมาก
พี่รู้จักแบทเทิลเมดเปล่า
<laughs>
สองละ
สวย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 พี่ต้องไปไหนเนี่ยพี่ต้องไปไหนเนี่ย
พี่อยู่ไหนเนี่ยพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
พวกอยู่ไหนกันเนี่ย
ใจเย็นพี่อยู่ไหน
พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่โดนอีกทีเดียวล่วงพี่โดนอีกทีเดียวล่วงเฮ้ยไม่ได้ไม่ทัน
เอ้ ย โดนลงมา ไม่ทัน
สวดครับสวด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 แบ่งสวด
สวย
ไม่เป็นไรพี่ยังมีโอกาสหนึ่งมีโอกาสหนึ่งได้อยู่
สวยยาวเลยสวยยาวเลยสวย สวยยาวเลยสวยยาวเลย
เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้
เมดน้องเมดสวดอยู่น้องเมดสวดอยู่
โอ้โหน้องเมดมุมนี้มันสุดยอดไปเลย
ส่วนไหน
มีแผนกล้องด้วยมีแผนกล้องด้วย พอรู้มุมว่ะโอ้
เออ
สวยสวยสวยมันไล่แต้มอยู่มันไล่แต้มอยู่
เดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบ
พี่ชุบพี่ชุบพี่ชุบ
ดีนะว่าพี่ไม่ใช่ลูกผม
ทำไมอ่ะ
ลูกชุบ
เอา บ็อกเซอร์บ็อกเซอร์ระวังบ็อกเซอร์
บอกเซอร์เอาประกำต่อย
ไม่มีมันในมือกู
เอา
น้ำมันวิญญาณน้ำมันวิญญาณน้ำมันวิญญาณ
วิญญาณมึงไม่ใช่ประคำ
<laughs>
มึงมาดิดิ
นาซาไปอุ้มน้องมาลูก
มึงมานี่ดิมาดิ
มองอย่างนี้ไปแล้วบ็อกเซอร์ก็เหมือนลูฟี่เหมือนกันนะหมัดปืนยางยืดอะไรเงี้ย
ลูซี่เวอร์ชันไหนเนี่ยเวอร์ชันพาร์คเหรอแม่สักเต็มตัวเลย
พี่สวดอันนี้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 ใกล้ได้ละ
สวดถึงไหนเนี่ย
50% 50%
ปากคำ power up มาแล้วอยู่ไหนแล้วอ่ะ
อยู่กับพี่บ้านกลางเนี่ยตรงเหลี่ยมๆเนี่ยบ้านเหลี่ยมอ่ะ มันพังแท่นสวดอีกแล้วมันเล่นแบบพี่เลยว่ะ
เล่นแบบพี่ในความหมายคือยังไง
มัน
เป็นวิชั่น
มันเล่นเก่งสรุปเก่งหรือไม่เก่งอ่ะ
ไม่ทำอะไรทางนั้นนอกจากไอ้นี่
โซนอย่างเดียว
โซนอย่างเดียว
มันเหมือนพี่อ่ะ
อ้าวมันไม่ได้อยู่ที่ใครเลยอ่ะ
<laughs> มันไม่ใช่ข้อดีใช่ไหม
บูลลี่เฉย จะแอบยังไงวะ
เฮ้ย
แอบหลังบ้านหลังรถอย่างเงี้ย
เวนเอ้ย นี่ก็เล่นเหมือนกูจังเลยเนี่ย แต่ฉีกไปสวดอันนั้นได้เลยนะมันเฝ้าวันเนี้ย
ไม่มันไล่ผม
เหรอ
เอาเหรออีกแล้วเหรอ
โอ้ย
อะไรอะไรเป็นอะไร
ลองเสียงอ่อนจ้ะ อ้าวตายเลยเหรอไม่ลองไม่ขอความช่วยเหลือด้วยนะไปแบบขึมๆทีสุดท้ายแล้วพี่ทีสุดท้ายแล้ว
อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว
เดิน
มันไม่ต้องสวดละ
อย่าทันปะวะ จุกไว้อีกสักพักหนึ่งอะ
เอาให้ได้ ได้เอาเลยเอาเลยเอาเลยมันอยู่กับพี่
เซตเอาเลือดไป
สวย มา เล่นกับพี่อยู่มาเล่นกับพี่อยู่
นั่นคือหิวเหรอทำไมหน้ายังแดงอยู่เลย
เดี๋ยวให้เดียวเลย้
เอ ย
เสียงเสียงแน่นมากของอยู่ฝั่งนู้นพี่ของอยู่ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นนี่ฝั่งไหนอะ
อุ้ยไปโดน
ไหวไหมพี่
วิ่งช้าจะไปวิ่งช้าวะ
มันโดน
สโลว์สโลว์สโลว์เนี่ย
ลงมาดิลงมาดิ
เอ้ยเอ้ย
ลงมาดิ
ใช้ไม่เป็นใช้ไม่เป็นใช้ไม่เป็น
พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่วิ่งมาได้ไหม พี่อยู่ไหน
อยู่ข้างบน
โอ้ตาย
ตาย
ตายเหรอ
หนีหนี
โอเคโอเคโอเคหาประตูแล้วหาประตูแล้วเจอโอ้ยจะเอาวิญญาณกลับมาพี่อยากกลับไหม
หนี
เออช่างมัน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 
โอเค
เอ๊ะน็อตแล้วก็อันเนี้ยเขาได้พดด้วงมาก่อนหน้าเนี้ย
อือฮึ
ถามว่าหน่อยดิว่าพดปกติแล้วไอ้พดด้วงเนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้บ้างอะ
ก็หลักๆพดด้วงก็เข้าไปตรงร้านค้ามันจะมีร้านขายตรงอยู่ก็ไปซื้อพวก skill อะไรพวกนี้ได้อยู่หลายอย่างเหมือนกันนะ skill ปรมาจารย์ตาเหี่ยวไม่ยอมแพ้ก็ดีใช้ได้อยู่แล้วก็ใช่ช่วงนี้มันมีโปรเข้ามาเลกิยังไม่มีเหล็กไหลใช่ป่ะไอช่องที่2ที่เป็นเม็ดเหลืองๆอ่ะ
ยังไม่มีอ่ะ
ถ้าเกิดเลกิเข้ามาตรงร้านค้าตรงสินค้าแนะนำอ่ะอันนี้มันเหลืออยู่พอดีเลยนะว่าสุดท้ายจะเป็นโปรเอาพดด้วงอ่ะมาแลกเป็นเหล็กไหลอ่ะตอนนี้เลกิมีพดด้วงเท่าไหร่อ่ะ
199 ชิ้นถ้วน
199 เองเหรอแล้วก็ไอ้ตรงสินค้าแนะนำนะเข้ามาส่องบ่อยๆได้นะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้หมดโปรคิดว่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็น่าจะมีโปรใหม่มาเดือนที่แล้วเป็นโปรซื้อแพ็คตัวละครอ่ะมันจะให้เหล็กไหลแล้วก็ตัวละครมาครบทุกตัวทั้งผีทั้งคนเลยเดือนหน้ายังไม่รู้เป็นโปรอะไรแต่น่าจะค่อนข้างดีอ่ะเพราะตรงนี้มันจะซื้อคุ้มกว่าไปซื้อเป็นชิ้นๆอันๆ
เฮ้ยเสียดายอ่ะไม่ได้มาของเดือนที่แล้ว
ก็รอเดือนหน้ารอเดือนหน้าเดี๋ยวของดีๆก็มา
อ่าได้ได้ได้
โอ้ด่านสุดรักของเราอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ไปน้ำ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 
ย่าไม่
ภายน้ำเหรอ
จริงเปล่า
เลี้ยว
เบลเบลเบล
เลี้ยว
จริงเปล่า
เบี้ยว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 
เสียงหักคัตเตอร์เสียงหักคัตเตอร์เบลเบลเบลมากลางบ้านมากลางบ้านมากลางบ้าน
อ๋อเจอกล่องทองแล้วเจอกล่องทองแล้ว
ไปเลยวิ่ง
เออ
ปิ่งขึ้น
เออ
โอเค
ได้ตะปูอ่ะ
ไล่พี่แทนละไล่พี่แทนละแต่หนีไปเลย
อะไรเล่นเล่นยาวๆเล่นยาวไปเล่นยาวไป
โอเคโอเคโอเค
ยายอยู่หน้าบ้านนะพี่
ได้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 
อันนี้ยังไม่มียังไม่มี
บ้านมีคนสวดอยู่
ต่อไปต่อไป
นิดนึงนิดนึงถ่วงแป๊บนึงถ่วงแป๊บนึงจะใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว90 90 90
ตายไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำแท่นหนึ่งให้เสร็จไปเลย
เอาตายไปแล้ว
โกจิวาไซโยนาระ
โอเค เซ็ตใจเอ๋ตัวเอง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 ใจเย็นเจนใจเย็นน้องใจเย็นว้ายเอ้ยน้องเบสช่วยด้วยจัดเกเตะอ่ะเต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 ะอ่ะ
<laughs> โอเค <laughs> เสียงร้องอะไรกันนั่น
ใหม่โคตรดี
บ็อกเซอร์บ็อกเซอร์หยิบแล้วหน่อย คนกันเองน่ะแล้วเร็ว ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ไม่ว่าไง
ไปยิ้มหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่
ดู
งใช้ประคำอย่าเพิ่งรีบใช้ประคำ
โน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 ไม่มีของให้เล่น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 
จูนั่นแหละพี่จูนั่นแหละจูให้ดี
บ็อกเซอร์บ็อกเซอร์บ็อกเซอร์ บ็อกเซอร์ชุบเราหน่อยบ็อกเซอร์
เฮ้ยโดนแล้วหนึ่งแผลเฮ้ย
เอาเลือกอีก
โอ้ยจังหวะมันคมมากเลยพี่จะไม่ไหวแล้ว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 
เฮ้ยวิวโคตรดี
ไม่เป็นไรพี่
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรพี่คืออะไรไม่เป็นไรพี่คืออะไร
ไม่เป็นไรพี่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่เจ็บ
มาแต่เสียงไม่เห็นตัว
ไม่เจ็บ
ไม่เป็นไรพี่ผมสวดอยู่
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยว สวดไปยาวเลยสวดไปยาวเลย
อ้าวเขาไม่เอาพี่ละ
โอ้ย
อ้าวทำไมไปวิ่งอย่างนั้นเลยกิ
ไม่เจอ
จะอีกแล้วอ้าไม่เป็นไร
อยู่ไหนแล้วอะ
โอ้นัทยาเหรอฉันขอดอยเลยแล้วกันนะช่วยได้คนนะคะ
อ๋ออยู่นู่น อุ้ยไม่โดน
อุ้ย
มาทำไมพี่
ว้าย
มาช่วยไงเป็นกำลังใจให้ไง
สองแล้วโอเคตีได้
พี่ควรเอาทูบไปปักไม่ใช่เหรอ
ใช้ประคำได้ใช้ประคำได้ใช้ประคำได้
นั่นแหละพี่กำลังหาที่ปักอื่นอยู่
ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
พี่ปักอยู่นี่นะพี่ปักอยู่นี่
ไม่อะมันตามพี่อะ
ไม่ตามไม่ตามถ้า
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วคือใคร
โอ๊ยโดนอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้
อย่าเยอะ
ย
น้องเมย์
เกิน
น้องเมย์ฉีดเวย์โปรตีนเข้าไป
เฮ้ย
เดี๋ยว
help
เออเวย์โปรตีน
อยู่ไหน
help
เข้าเส้นเลือด
help ยาใครเอ่ยขอดอยนะคะ
เออ
พี่ฉีดนะพี่ฉีดนะพี่ฉีดนะหรือว่าแต้มจะเต้นนะ
ฉีดเลยพี่ พี่ฉีดเลยพี่
เฮ้ยมันยังตามพี่อีกเหรอ แม่งเอ้ย
ไม่สวนเลยเว้ย
โคตรดุเลย
เจอไปไหว
น่าจะแบบเก็บ ชีวิตคนที่ใช้ชีวิตสองแล้วอ่ะ
โอ้ใช้ชีวิตสองแต้มแต้มแต้มหลังแต้ม
ไม่มันไม่ไล่มันไม่ทำผมกูสวดต่อ
เอาเอากูก็ต้องไปช่วยสิโอเค
เอ้า เอ้า เอ้าผีหาย
ไปที่สุดท้ายนะครับ
โอ้แต่ว่ายังมีชีวิตเนี่ย
อ่ะหลุดแล้วพี่หลุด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 
มันมาหาพี่
เอาวาร์ปวาร์ป
มาหาพี่พี่หยุดพี่ลงมาใต้ดินพี่ลงมาใต้ดิน
ผมหลุดทุก
หมด
สวด
ยังตาม
โควต้า
ต่อให้
พี่
ยัง
ยับยับเลยตามพี่ยับยับเลย
เอาไปดี
ฮ่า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 หงุดหงิดละซี่หงุดหงิดละซี่
เออ ส่วนหนึ่ง
อุ้ย
โอเคพี่
เต่าท้ายละเต่าท้ายละ
โอเคพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนขอหน่อยจะได้ไปช่วย
หน้าบ้าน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 
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
โอเคโอเคโอเค ตายป่ะ
ไม่ทัน
ตายตาย
ตาย
มาพี่มาช่วยพี่ก่อนพี่
ที่สุดท้ายแต่ฉันก็สู้
เฮ้ยมึงก็ไม่ควรสู้นะเอาจริง
พี่อยู่ไหนขอตำแหน่ง
ตรงกลางบ้านนะพี่
อยู่โต๊ะกลางบ้านเร็วๆ
พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
เอ้ยอย่าเอ้ยอย่าเอ้ยอย่า
พี่เหลือกี่ฮิต
ออกซ้ายออกซ้ายพี่
W จะพังก็ได้
พี่เหลือกี่ฮิต
โอเค
ปุ่มจะพังสุดท้ายสุดท้าย
พี่อยู่กลางบ้านใช่ไหม
กลับออกมาห้องข้างบ้านแล้ว
โอเคไปเลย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 
พี่น็อตไอ้นี่อยู่
มันยังตามอยู่มันยังตามอยู่ไม้พี่หมดไม้พี่หมด
อ้าวเอาอยู่เฮ้ยอาฆาตเลยกูขนาดนี้เนี่ย
เออมา ไม่
เอ้ยสวย
ไม่
เย
เอา
้
โอ
ไปแล้ว
ได้แค่นิดเดียวเองเหรอได้แค่นั้นเองเหรอ
้ โชว์ด้วยเต้นเออเต้นโชว์ด้วย
ได้แค่ ได้แค่เรียบร้อยแตกไม่พอ
เฮ้ยแต
ไม่พ้อ
ม
ไม่บอกเลยนะว่าจะทำอะไร communication
มองไม่ทันไง
เอ้ยไม่ทันเชนสอง
หาประตูพี่หาประตูหาประตูหาประตู
ไอ้แย่ว่ะ
หาประตูเรายังไม่เสร็จเลยยังไม่เสร็จเลยใจเย็นเอา
วาร์ปแน่ๆ
ไป
นั่น
นี่ไง
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เอ้ย โอ้
สวย
ย
แต่ไม่บอกว่าแต้มล่วงอ่ะไม่รู้บอกหา
สวย
ลืมดูเลือดตัวเอง
ประตูยังมองอยู่พิธียังไม่เสร็จเลยหาประตูได้ไง
ก็น้องตะโกนไงว่าหาประตูเลยอ่ะก็คือน้องตายแล้ว
ตายอ่ะด่า
communication
เออ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ
โอ้วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่สำหรับพี่เลเกียนะฮะที่เข้ามาจอยตี้เราในครั้งนี้ ถือว่าทำได้ดีนะสำหรับช่วงแรกว่าไงฮะพี่น็อตพี่น็อตคือว่าไง
ก็ยังต้องฝึกฝนนิดหน่อยนะ แต่ก็ถือว่าที่มาเล่นกันเนี่ย จากตาแรกๆก็เล่นกันนะแบบงูปลาปลาไม่เคยไปถึงพิธีที่ 3 นี่ถือว่าเลกิก็ถือว่าทำได้ดีนะ มาถึงก็ไต่จนไปถึงขั้นสามารถตีกับผีได้ถึงพิธี 3 ได้ ถึงแม้วันนี้อาจจะไม่ถึงขั้นสามารถจะฆ่าผีได้ แต่ก็ทำได้ดี
และนี่คือ Home Sweet Home Survive ใน Open Beta 2.0 นะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป
มีคลิปต่อไป
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว้าว